สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวภาคสนาม T News UPDATE จิ๊บคณยาวค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณหน้าศาลตาเงินยายทอง คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะคะ การทำมาหากินทุกคนต้องพึ่งภาวะทางใจเป็นอย่างมากเพื่อรุ้นที่จะไปทำงานต่างประเทศได้หรือเปล่า บริเวณที่แห่งนี้อยู่บริเวณที่จอดรถ ของ KTC ค่ะมาชมภาพบรรยากาศการขอพรเพื่อให้ได้งานไปต่างประเทศกันค่ะกับศาลตาเงินยายทอง
หลายท่านรอรุ้นเรียกคิวนะคะว่าจะได้สัมภาษณ์ผ่านไปทำงานต่างประเทศหรือเปล่านะคะหลายท่านซื้อข้าวของนะคะน้ำดื่มน้ำแดงนะคะแล้วก็ผลไม้ดอกไม้ มาไหว้เจ้าที่ที่อยู่หน้า KTC สถานทดสอบฝีมือแรงงานนะคะและอีกบริเวณหนึ่ง คับคั่งจริงๆนะคะตรงนี้ต้องบอกว่าคนดูแลนะคะน่าคุ้นๆนะคะเหมือนเจ้าของสถานที่ KTC นะคะบอสสมชาตินาคบรรจงนะคะมารอนะคะดูแลความเรียบร้อยอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆที่มาสัมภาษณ์งานนะคะบอกตรงๆว่าบริเวณศาลตาเงินยายทองนะคะโอ้โหมีหนุ่มท่านหนึ่งนะคะมากับน้องสุภาพสตรีนะคะนำหัวหมูนะคะโอ้โหทั้งหัวเลยนะคะมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วจะเห็นภาพบริเวณด้านข้างทำไมดูรกทกจริงๆไม่ได้รกทกนะคะเป็นเก้าอี้เตียง นอน เหมือนของคนป่วย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ของพังนะคะแต่เป็นของที่จะนำมารีไซเคิลใหม่นะคะซึ่งบริเวณด้านข้างนะบอสสมชาติช่างหนุ่มแล้วก็อาจารย์พนมนะคะเป็นผู้ดูแลอยู่คือศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงอยู่บริเวณด้านหน้าของ KTC นะคะแล้วมาฟังเสียงจากน้องท่านหนึ่งนะคะที่รอรุ้นความหวังจะได้งานไปทำต่างประเทศแล้วขอจบบรรยากาศตรงนี้อวยพรล่วงหน้านะคะให้กับ น้องๆทุกๆท่านจาก T News UPDATE ค่ะ
ชื่อแพนนะคะ มาจากเชียงรายค่ะ วันนี้ก็มาสอบสัมภาษณ์ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ รอผลค่ะ
ช่วงรอรู้สึกอย่างไรคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นไปเลยนะคะหมายเลขเท่าไหร่คะคิว
ใช่ 64ค่ะ
64 มาต้อง
เช้ามาก
เช้ามาก
ยังไม่ได้นอนค่ะ
ยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ในช่วงของการรอนะคะ ซึ่งบอกว่าทุกคนอ่ะการสร้างอนาคตสร้างชีวิตนี่คือความหวัง และนี่คืออาชีพการงานอนาคตบั้นปลายของครอบครัวด้วยนะคะในการสร้างครอบครัวด้วยงั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนะคะ ขออบไว้ก่อนแล้วกันเอาชื่อเล่นแล้วกัน
แพ้ค่ะ
น้องแพรขอให้น้องแพร ไปสู่จุดหมายที่วาดหวังไว้นะคะทีมข่าวพัฒนา T News UPDATE ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้ายังไงก็ ไปได้งานต่างประเทศแล้ว อย่าลืมกลับเมืองไทยนะ
ค่ะ ไม่ลืมค่ะ
โอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอให้สมหวังค่ะ
โอ้โห
ขอขัดจังหวะนะเพราะว่าวันนี้กินด้วยความดีใจนะคะ อาจจะกินแล้วน้ำตาไหลนะทราบข่าวว่าผ่านด้วยใช่ไหมคะ
ข้าวไม่ลงเลยค่ะ ผ่านแล้วค่ะ มาครั้งแรกเลยนะเนี่ย
มาทดสอบเกี่ยวกับอะไรคะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะชื่ออะไรคะเนี่ย
ใช่ สุนิสามาลีค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
34 ปีค่ะ
เหรอโอ้โหตอนที่มาเนี่ยคิวที่เท่าไหร่คะ
339
339นี่งวดนี้ไปซื้อหวยเลยเลยฮะเพราะทราบว่าผ่านใช่ไหมโอ้โหทานอะไรฮะเนี่ย
ค่ะ ไก่ทอดกระเทียม
บริษัทเลี้ยงค่ะบริษัทเลี้ยงหายทานยากนะคะ โอ้โหข้าวไก่กระเทียมไข่ดาวนี่หายากนะเดี๋ยวถ้าไปอยู่ต่างประเทศนี่จะหาทานไม่ได้นะคะอย่างนี้นะ
ไข่น่าจะเยอะอยู่
ใช่นะรู้สึกยังไงคะดีใจไหมคะ
<laughs> ดีใจมากค่ะ ดีใจค่ะดีใจ
ดีใจมากอ่ะโอ้ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นค่ะ ก่อนเข้าห้องก็ตื่นเต้น ออกมาผ่านก็ตื่นเต้น
ได้ไปประเทศไหนคะ
อิสราเอล
อิสราเอลไปกี่ปีคะ
5 ปีค่ะ
5 ปีดีใจมากเลย
ดีใจค่ะ
สัมภาษณ์ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก มาจากที่ไหนคะ
ขอนแก่นค่ะ
โอ้มาจากขอนแก่นเลยนะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอให้ประสบความสำเร็จ มีเงินถุงเงินถัง
โอเค
รถถังทิ้งไว้เขมรแล้วกันโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะดีใจนะขอบคุณค่ะ